ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธสัพพยตยาโน ธัมโมโลกุตตโรวะโรสังโฆมัคคะภรโถจะอิเจตังรัตนตยังเอตัสสะอานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัตถวาอันตรายาจนัสตุสัพพโสถีภวันตุเม
ขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจุดเทียนชัยขันน้ำมนต์สองขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
พุทโธสัพพยัตยาโนธัมโมโลกุตตโรสังโฆมัคคภรโถจะอิเจตังรัตนตยังเอตัสสะอานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัตถวาอันตรายาจนัสตุสัพพโสถีภวันตุเม
ขอเรียนเชิญนายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย จุดเทียนชัยขันน้ำมนต์สามขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
พุทโธสัพพยัตยาโนธัมโมโลกุตตโรวะโรสังโฆมัคคภรโถจะอิเจตังรัตนตยังเอตัสสะอานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัตถวาอันตรายาจนัสตุสัพพโสถีภวันตุเม
ขอเรียนเชิญคุณสตพัฒน์สหัชพงศ์ ผู้เปิดพานธูปเทียนแพรและเบิกพระแม่ธรณีขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้มีรายนามดังต่อไปนี้ เป็นผู้จุดเทียนเก้าเล่ม หนึ่งนายแพทย์ชวมัยสืบนุการผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคาย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตัสสะเพสีสโตยะถาคงคาโสตังปวัตติมรเสนาปฏิฆาตุงอัสสะโกโตปรายิสุปริมานุภาเวนะภรชิตาทิโสทิสังปรายันติวิทังเสติอเสสโตสาธุ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายแพทย์ชวมัยสืบนุทานนะครับได้จุดเทียน หนึ่งเล่มที่หนึ่งในเก้าเล่ม ลำเทียนพระเกศเก้าเล่มนะครับเล่มที่หนึ่งนายแพทย์ชวมัยสืบนุทานผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคาย ได้เกียรติจุดบูชา ขอเชิญ ขอเชิญ แพทย์หญิงฤดีมนสกุลภูนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่าบ่อจุดเทียนพระเกศเล่มที่สอง ขอเรียนเชิญคุณเมธานีบุรณศิริคุณนีโน่นะครับได้จุดเทียนพระเกศเล่มที่สาม ขอเรียนเชิญคุณทัชพล พลทองสิงห์หรือคุณพลพลคุณพระพลครับประธานอภัยคุณพระพลนะครับจุดเทียนพระเกศเล่มที่สี่ ขอเรียนเชิญท่านรอง วัชโรนวธาตรี รองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมือง หนองคายจุดเทียนพระเกศเล่มที่ห้า ขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจโทบุญลือกอบางยาง อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่จุดเทียนพระเกศเล่มที่หกขอเรียนเชิญคุณชัดชัย วรวิริยประเสริฐประธานมูลนิธิสว่างคงคาธรรมสถาน ขอเรียนเชิญคุณอาชิต ธีระวิทยาตระกูล นะครับ เชิญเชิญเลยนะครับผมเรียนนามแล้วเชิญให้เกียรติเดินออกมาเลยครับ และเก้าขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกพิรัตน์อุดมพิสุทธิคุณ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายครับ ขอเรียนเชิญ คุณทองคุณธัญวัฒน์ผู้บริหารบีทีแหนมเนือง เป็นผู้จุดเทียนชัยพิธี ที่ตู้เทียนชัยขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญก็ขอถวายนมัสการกราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระราชรัตนาลงกรณ์รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจ้าคณะจังหวัดหนองคายเจ้าวาดวัดโพชัยพระอารามหลวง เป็นผู้จุดเทียนขันครอบน้ำมนต์และเทียนกระบังขอนมัสการนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับผม การจุดเทียนมหามงคลและเครื่องสักการะเบื้องหน้า บัตรรีกรรมบวงสรวงเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ขอเรียนเชิญโหราพราหมณ์ผู้ทำพิธีบวงสรวงเทวาภิเษก งานมหางานพิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลหลวงพ่อพระไสยรุ่นอนาคาธิบดีบารมีพระไสยสองห้าหกหกณเบื้องหน้าพระธาตุเจดีย์พระอุโบสถวัดโพชัยพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีโดยขอเรียนเชิญท่านดอกเตอร์กร อัครพล วงศ์เสรีสุขหรืออาจารย์แบงค์ได้ดำเนินการองค์การสืบต่อไปขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
กราบ ขอท่านทั้งหลายพระเถรานุเถระ ทั้งหลายทุกท่านทุกคนศิษยานุศิษย์กัลยาณมิตรทั้งหลาย เนื่องจากกระผมเองไม่ได้เป็นพราหมณ์มาแต่กำเนิด เป็นพราหมณ์ที่แต่งตั้งจึงจำเป็นต้อง เสกตนให้เป็นพราหมณ์ณขณะนี้ อิติปิโส วิเศษเส อิเสเส พุทธนาเม อิเมนาพุทธตังโส อิโสตังพุทธปิติ ขออัญเชิญคุณแห่งพระพุทธเจ้าอันวิเศษ คุณแห่งกระแสนิพพานอันประเสริฐ ซึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงสรรเสริญแล้วจงมาเป็นมหาภูสิตาภรณ์ประดับด้วยมงกุฎทิพย์และเครื่องทรงแห่งพระเจ้ามหาจักรพรรดิครอบคลุมข้าพระพุทธเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเถิด นามนังสัมมโส ยุตตะโถยุตตะตังนามแห่งนามะทั้งหลายข้าพระพุทธเจ้า นายกรอัครพลวงศ์เสรีสุข ได้เป็นตัวแทนทำหน้าที่โหราจารย์พราหมณ์เจ้าพิธีมหามงคล ข้าพระพุทธเจ้าขอสมมุติตัวของข้าพระพุทธเจ้าขึ้นเป็นพราหมณ์เพื่อประกอบพิธีกรรมบำบวงสรวงบูชาฤกษ์ ถวายเครื่องพระเครื่องบรรณาการบวงสรวงประกาศเทวดาในพิธีนาคาธิบดีบารมีหลวงพ่อพระไสย เพื่อเป็นการสักการะบูชา ขอน้อมถวายเครื่องบรรณาการแด่องค์เทวราชเทวนารีครูอาจารย์ทุกแห่ง หากแม้นข้าพระพุทธเจ้ากล่าวบทอัญเชิญขาดตกบกพร่องด้วยอักขระวรรณยุกต์และสรรพนามมนตราใดๆขอทรงอย่าได้เกิดโทษโทสะ ใดๆกับข้าพระพุทธเจ้าและพระเถราเถระตลอดทั้งทุกท่านทุกคนแขกผู้มีเกียรติ ในที่นี้ด้วยเถิดจตุเทวานมัสสิตวาสเพเทวตากุมพันธาภูตังปิสาจะวระวราอาคันเฉยะอาคันฉา สาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้าทั้งหลาย อุกาสะดอกไม้ธูปเทียนชวรารูปนามและชีวิตพร้อมด้วยการปฏิบัติภายในและภายนอกข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาแด่พระโพธิญาณ พระพุทธังพระธัมมังพระสังฆังเป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้า ขอให้แม่พระธรณีจงมาเป็นทิพยญาณด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ นิพพานะปัจจโย ตุ สาธุ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาคุณบิดาและมารดาคุณครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายทั้งหลายขอกราบไหว้บูชาเทพทุกๆพระองค์ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลพระอินทร์พระพรหมพระยมนาเทพเทวดาอารักษ์แม่พระพรายแม่พระเพลิงแม่พระโพธิ์ศพแม่พระคงคาแม่พระธรณีเจ้าบึงเจ้าหนองเจ้าคลองและเจ้าเขาเจ้าห้วยและเจ้าเหวเจ้าป่าและเจ้าดงขอกราบไหว้บูชาพระภูมิเจ้าที่พ่อปู่ชัยมงคลพ่อปู่นารายณ์พ่อปู่พระการพ่อปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์พ่อพระการชัยศรีท่านท้าวเวสสุวรรณโนตลอดกระทั่งผู้มีฤทธิ์ผู้มีเดชผู้มีอำนาจที่คุมณสถานที่แห่งนี้ข้าพเจ้าขอบารมีจงมาปกเกล้าปกกระหม่อมสังขารร่างกายทั้งหมดบริวารทั้งเคหสถานบ้านเรือนให้มีแต่ความเจริญขอศีลสมาธิปัญญาจงบังเกิดในขันธ์ทั้งห้าแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิดนะพระเจ้าข้านิพพานะปัจจโยโห ตุ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมบูชาเมื่อลูกหลานจะประกอบพิธีกรรมบำบวงสรวงถวายเครื่องพระเครื่องบรรณาการ เพื่อบรรณาการแด่เทพเทวดาเจ้าทุกชั้นปรางเสด็จสถานมาเป็นสักขีพยานประทานพรในพิธีประกาศเทวดาบวงสรวงนาคาธิบดีบารมีหลวงพ่อพระใสณที่วัดโพชัยแห่งนี้ ขอทุกท่านณที่นี้จงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยเถิดเจ้าค่ะ สาธุสาธุสาธุ กราบขออนุญาตสำหรับกัลยาณมิตรทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ กล่าวตาม แม่พระธรณีเจ้าเอ๋ย
แม่พระธรณีเจ้า
อยู่แล้วหรือยัง
อยู่แล้วหรือยัง
อยู่แล้วเจ้าค่ะ
อยู่แล้วเจ้าค่ะ
เมื่อแม่อยู่แล้ว
เมื่อแม่อยู่แล้ว
ลูกขออัญเชิญ
ลูกขออัญเชิญ
แม่พระธรณี
แม่พระธรณี
พระโภชนาหาร
พระโภชนา
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
อีกทั้งเปิดธรณี
อีกทั้งเปิดธรณี
ให้ปวงเทพเทวา
ให้ปวงเทพเทวา
เสด็จลงมาเป็นประธาน
เสด็จลงมาเป็น
อำนวยพรให้
อำนวยพรให้
พิธีนี้
พิธีนี้
เกิดความขลัง
เกิดความขลัง
เกิดความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
เกิดความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
โอมศิวะนารา
โอมศิวะนาคา
ลูกขอเบิกฤกษ์เบิกชัย
ลูกขอเบิกฤกษ์เบิกชัย
ขอท่านท้าวไทย สิ่งใดอันประเสริฐ
สิ่งใดอันประเสริฐ
ณศิวะนารายณ์
ณศิวะนารายณ์
ขอบารมี
ขอบารมี
แม่พระธรณี
แม่พระธรณี
เปิดธรณีสาร
เบิกธรณีสาร
ณกาลบัดนี้
ณกาลบัดนี้
อินทรีนวันตสโน โอมะปติ
โอมะปฏิ
อินทรา
อินทรา
อินพรหม
อินพรหม
อินศักดิ์
อินท
แม่ทั้งห้าพระองค์
แม่ทั้งห้าพระองค์
ขอจงมาชุมนุม
ขอจงมาชุมนุม
ห้อมล้อม
ห้อมล้อม
ประสิทธิ์ประสาทพร
ประสิทธิ์ประสาทพร
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายณที่นี้
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายณที่นี้
ที่เข้าร่วมพิธี
ที่เข้าร่วมพิธี
บำบวงสรวง
การบวงสรวง
ประกาศเทวดา
ประกาศเทวดา
ขอทวยเทพเทวาในวันนี้
ขอทวยเทพเทวาในวันนี้
จงเปิดโภคทรัพย์
จงเปิดโภคทรัพย์
เปิดความร่ำรวย
เปิดความร่ำรวย
เปิดจนเป็นเศรษฐี
เกิดจนเป็นเศรษฐี
มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐี
เป็นคหบดี
เป็นคหบดี
ผู้มีใจบุญเมตตา
ผู้มีใจบุญเมตตา
ด้วยเถิดนะเจ้าค่ะ
ด้วยเถิดนะเจ้าค่ะ
โอมประสิทธินารายณ์ลูกขอเลิกเบื้องบนเปิดทั้งสี่ทิศแปดทิศลงมาจุติที่ข้าเข้าทำพิธีกรรมณบัดนี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะณระเบิดเปิดโลกธาตุณระเบิดเปิดพรหมโลกยี่สิบชั้นมหาพรหมณระเบิดเปิดจิตวิญญาณณระเบิดเปิดสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ช่องบาดาลอิมินาสกอเรนะบิดามารดาปู่ย่าตายายปู่ทวดย่าทวดบุพชนทั้งหลายครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชา อิมินาสกอเรนะเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินพระราชาพระมหากษัตริย์พระราชินีคู่แผ่นดินสยามพระสยามเทวาธิราชทุกๆพระองค์เจ้าแห่งแผ่นดินสยามข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชา อิมินาสกอเรนะทวยเทพเทวาเทวีทุกราศีมหาพรหมฤาษีมหาเทพอันศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์เจ้าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าพ่อเขาตะเพรปู่เสือปู่สิงห์ปู่กระทิงปู่วานอนปู่สุนัขจิ้งจอกเทพปู่ไก่แก้วไก่ป่าปู่ชีปะขาวบาชีปะขาวกยาสิทธิ์ปู่โสมเจ้าที่ปู่ผาดำปู่ผาแดงปู่เจ้าสมิงพรายอันเรืองฤทธิ์ปู่ทวดย่ามีกยาสิทธิ์ปู่นาคาย่านาคีผู้ทรงฤทธิ์พ่อขุนดำแม่ย่าวังเวงแห่งนครลับแลเมืองคนทันบันดลณสถานที่วัดโพธิ์ชัยแห่งนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายซึ่งเป็นลูกหลานขอบูชา อิมินาสกาเรนะ เทพสิบสองนักษัตริย์เจ้าชีวิตเจ้าดวงชะตาราศีเกิดของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอสักการะบูชาอิมินาสการเรนะปู่ชวดหนูปู่ฉลูวัวปู่ขานเสือปู่เถาะกระต่ายปู่มะโรงงูใหญ่ปู่มะเสงงูเล็กปู่มะเมียหมาปู่มะแม่แพะปู่วอกวานอนปู่ระกาไก่แก้วไก่ป่าปู่สุนัขจิ้งจอกเทศปู่กุนหนูที่ประจำดวงชะตาราศีเกิดของข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาและอัญเชิญ ขอนอบน้อมและอัญเชิญท่านทั้งหลายเสด็จสู่พระปราชัยมาเสริมมาเติมให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์และด้วยบุญญาฤทธิ์จงคุ้มครองตลอดภัยพยันตรายทั้งปวงด้วยเถิดนะพระเจ้าข้า นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พระพุทธังจงมาบังเกิดเปิดโลกแห่งพระอรหันต์ พระธัมมังจงมาบังเกิดเปิดโลกแห่งพระอรหันต์ พระสังฆังจงมาบังเกิดเปิดโลกแห่งพระอรหันต์จักรสิบสองราศีเปิดมหาบุญญาธิการและบารมีเปิดปีเปิดเดือนเปิดธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟเปิดเทวดาทั้งแปดทิศสิบทิศสี่ทาง เปิดพระอาทิตย์เปิดพระจันทร์เปิดพระอังคารเปิดพระพุธเปิดพระฤหัสบดีเปิดพระศุกร์เปิดพระเสาร์เปิดพระราหูเปิดพระเกศเปิดทิพยเนตรเปิดทิพยเกศเปิดพระกันเปิดทิพยวงศ์ทั้งหลายนั้นขอจงเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะชาลีติสาธุสาธุพุทธังบังเกิดเปิดจักรวารังธัมมัง